สวัสดีครับแฟนๆของอู่ช่างตั้มมหาสารคาม พบกันเช่นเคยครับผมกับสาลี สารี่พ่วงของอู่ช่างตั้มมหาสารคาม นี่ บ่ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารีวิว ก่อนส่งลูกค้า ทางอำเภอเปือยน้อยครับผม พ่วงตัวนี้ กว้าง สอง เมตรครับผม ยาว สาม เมตร สูงเมตรหนึ่งครับผม ข้างหน้าลูกค้าได้เพิ่มเติมขึ้นเป็น สูง หนึ่งร้อยสามสิบ ครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นล้อคู่ครับผม ลูกค้าสร้างเป็นเผาหกล้อล้อคู่ ยาง ขนาดของยาง เจ็ดห้าศูนย์ครับผม ขอบสิบห้า เป็นเผาหกล้อ เช่นเคยครับผม เปิดได้สามทางลาบนถอดออกได้ ตัวนี้ ลาบนผมก็ผูกน็อตให้ ขันน็อตให้ไม่มีเวลาแลนไม่มีเกิดการเสียงดัง พ่วงคันนี้ลูกค้าบ่เอาลวดลายครับผม มักสีแบบพื้นๆ ขนาดของคัสซี่ครับผมคัสซี่เหล็กรางน้ำหนาห้า เหล็กรางน้ำหนาห้าครับผมซับโดยเพจยาว ข้อลากกับแบบยาวหาสิบเซน ตัวนี้เป็นกล้องหลับข้อลากเผาสองนิ้วครับผม ตาไก่ตัวใหญ่ กอดด้วย เหล็กปองอ้อยให้ ขาตั้งแบบเป็นเกลียวครับผมปรับระดับได้ ส่วนช่วงล่างผมก็ นี่เหล็กรางน้ำหนาสาม กาคำ กันบ่ให้พับ ท่านใดกำลังมองกำลังมองหา สารี่พ่วงไป บรรทุกอ้อยบรรทุกมัน ช่วงนี้ก็นาเขา หาเกี่ยวเขาก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ อู่ช่างตั้มรับใส่บริการครับผม ส่งถึงที่ครับผม สนใจกับทักเข้ามาครับผมที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ช่างตั้มมหาสารคามบ้านหนองโนครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม